สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องข้อความสาวๆ BLACKPINK จาก POP-UP 4+1 projects ที่ล่าสุดแฟนๆได้นำมาแชร์ลงในโลกออนไลน์ เผยข้อความถึงบลิ้งค์ ซึ่งแอดก็ขอมาแชร์ให้ฟัง จะว่าอย่างไรไม่รอช้ามาดูกันเลย เริ่มที่พี่ซู สวัสดีบลิ้งค์ จีซูเอง เราอยู่ด้วยกันมา 5 ปีแล้วนะ ขอบคุณที่เป็นความเข้มแข็งและกำลังใจในทุกๆช่วงเวลาของฉัน ฉันหวังว่า BLACKPINK จะเป็นสิ่งนั้นให้บลิ้งค์ได้เหมือนกัน ฉันปรารถนาให้พวกเราได้เจอกันเร็วๆนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่เสมอ รักนะคะ เจนนี่ สวัสดีบลิ้งค์ นี่เจนนี่เอง รู้ตัวอีกทีก็ผ่านมา 5 ปีแล้วนะ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคำขอบคุณ ฉันหวังว่าคุณจะมีความสุขไปกับ pop-up ที่แน่นไปด้วยช่วงเวลาที่มีค่าของพวกเรา ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันตลอดมา มาช่วยกันสร้างความทรงจำดีๆไปด้วยกัน โรเซ่ ขอแสดงความยินดีกับวันครบรอบ 5 ปี ความรักของพวกเรา ขอบคุณมากจริงๆ ที่คอยสนับสนุนพวกเรา รักในสิ่งที่เราทำ 5 ปีผ่านไปไวจริงๆ สนับสนุนกันและกันไปนานๆนะ ฉันรักคุณมากๆ สุดท้ายลิซ่า บลิ้งค์ ลิซ่าเองค่ะ สุขสันต์วันครบรอบ 5 ปี ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน เราไม่ได้เจอกันนานแล้ว พวกคุณยังแข็งแรงกันดีใช่ไหมคะ ฉันคิดถึงพวกคุณมากๆ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้พวกเราตลอดระยะเวลา 5 ปี บลิ้งค์เป็นส่วนหนึ่งของหนูนะ รักทุกๆคนเลย อยากเจอทุกคนมาก อย่าลืมดูแลตัวเองนะ ไว้เจอกัน จุ๊บ และนี่ค่ะก็เป็นข้อความจากสาวๆ BLACKPINK ส่งความรู้สึกถึงแฟนๆ ผ่านการเขียนด้วยลายมือตัวเอง ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชม สุดท้ายก็ขอขอบคุณการแปลจากแอคทวิสจีซูลาเมยอนด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ